ครับ สวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวอีสานมีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปเก่าๆพี่น้องอ่าตั้งแต่อีหล่าน้อยเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆเนาะพี่น้องเป็นคลิปแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเจอกับพ่อแหลมแล้วก็ได้ร้องเพลงสู่พ่อแหลมฟัง พ่อแหลมก็ให้คำแนะนำอย่างดีเลยเนาะครับผมในคลิปนั้น ผู้ใดจำได้แน่ว่าสองเพลงนั้นคือเพลงหยัง ถ้าผู้ใดจำบ่ได้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้ พร้อมกันครับผม
อิง
บ่
อืม
คิดว่า
เอาอีหล่าลองลองเพลงให้ตาฟังนี่
เพลงตายฟังเพลงใดจ๊ะ
ฮะ พ่อมักเพลงเก่าๆพุ่นแหล้วมักซุ่ม เขียนฝันเขียนฝืนอหย่างไรบ่
โอ้เขียนฟันไว้ข้างฝาเลยว่าลูก
พ่อมาเชื่อไอ้
สาวเพชรบุรีสาวเพชรบุรี
สาวเพชรบุรีก็ได้
เออเนี่ย
เขียนฝันไว้ก็ได้
อ่าอืมเอา
บ่ได้ให้เสร็จ
ลองมาให้
เอาลองมึง
ตาแหลมฟังมึง
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลาย ก็เหมือน อ๋อ
ลืมเมียบ่
หนูลืมค่ะ
ลืมเมียบ่
แม่นะ
ตื่นเต้น
นี่หนูเห็นพอแล้วหนูเขินนี่
ฮะ
หนูเห็นพอแล้วหนูเขิน
เขินยายแหลม
อย่าอย่าไปเขินอย่าไปเขินอย่าไปเขิน อย่าไปเขิน
นี่จ้ะ
อ่าลูกข้อพิเศษ บ่
เอาไปถ่ายรูป
มีลูกข้อพิเศษ มันมามันมาจังได ว่าอีกกันน่ะ
บ่
หนุ่ม มันมันเล่นแบบใด
ผมมีลูกข้อพิเศษ
เออลูกข้อพิเศษ
บ่
เออ
ลูกหลานนี่บ่
อืม
ผมอิงเนี่ยเขามีลูกข้อพิเศษบ่ ว่าว่ามึงรู้ลูก
ว่ามึงลูก
หนุ่ม
นั่น
ทุ่งกระโจมทอง
ธรรมดาที่เป็นหนุ่มซื่อๆได้อันนี้มันมัน
เออ
มันหนุ่มแล้วมันมันเขย่าพร้อม
หนุ่มน้อยไปคดจังซี่บ่มันมัน
มันเขย่าพร้อมแม่นหนุ่ม
เออ
โอ
เออ้ มันมันมันหนุ่ม
มันมันเล่นมันเล่นเป็น
มันแม่นน้องเขาสั้นขาบ่
แม่น
มึงขานี่นี่มันเอาหนุ่มไหมดู
โอ้นี่นี่นี่
หนุ่มสั้นขาบ่
โอ้นุ่มนุ่ม
ลูก
สั่นด้วยเหรอคะ
บ่ไม่ที่ว่าได้สั้นขาบ่มาหันสะดอก
เอาเอาเอา เอาของนู้นล่ะของนู้นล่ะ
เออ
หนุ่ม ฟุ้ง
โอ้นุ่มมาสันนุ่มมาสันมันมาเอง
มันมาเอง
เออมันมาเองมันมาเอง
มันอยู่ในมันอยู่ในเพดาน
เออเออ
หนุ่มมันอยู่ในเพดาน
โอ้
หูจักแล้ว
อืมเอกลักษณ์เขาสัน
อ่าเพลงผู้ชายยังก่อนหนุ่มทุ่งกระโจมทอง หนุ่ม ทุ่งกระโจ
หนุ่ม เขา
มทองฝากเพลงรักลอยล่องโอ้ย
อืม
เสียงเสียงกะละมัง
เอ้าว่า อ่ะอาจารย์เนาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิงร้องเพลงเมื่อกี้อาจารย์เนาว่าไงครับ
เสียงดี เสียงดีแต่ ออมเสียงไปหน่อย ออมเสียงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
ไม่เต็มคำ ก็เลย เบาๆแผ่วๆนิดนึง
แก้วเสียงเป็นยังไงครับอาจารย์
แก้วเสียงดีแก้วเสียงดี
ครับ
เสียงมีเสน่ห์ เอาเอาเอาจบเพลงกันนะล่ะ เอาจบเพลงดูซะ
จบแบบไหนจบแบบเท่ๆหรือจบแบบบ่เท่
ไม่เท่ละเอาไม่เท่เลย
เออ เออ เอาเพลงไหนเอาเพลงเก่าบอกเพลงเขาบอกเพลงใหม่มันยังได้ฟังหลาย
เพลงไหนเธอถนัดเธอว่ามวนนั่นแหละ
เออ
รอพลัง
ฮะ
เออ รอพระรัก
รอบพระรัก
เออก็ให้น้องเขารอร้องมารด
เออลองมาลองมา
จอรอฟัง
ลองมาลองมา
อืม
จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง เพราะความรักที่คงไม่ปองพ่อเนื้อทอง ของฉัน จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
อ่ะพ่อพ่อพ่อฟังสนิทกับพ่อหูแล้วล่ะ
เออ
กำลังใจลูกเต้าเขา
อีลาเคยได้ไป ร้องเพลง ไม่ต้องคำอีหยังน้ำของบ่
หนูเคยสมัครไปแล้วค่ะตอนนั้นแต่ว่าหนูตกรอบก็
บ่เนี่ยนี่
ฮะ
ฮะเคยตกรอบ
เนี่ยหนูบ่ได้เข้าไปในนั้นหนูตกรอบเพราะว่าหนู
บ่ได้บ่ได้
เออเคยเคยตก
ยังเด็กน้อย
ออดิชั่นน้ำเขาติออดิชั่นบ่
รอบรายการประกวด
ได้ออดิชั่นน้ำเขาบ่
บ่ได้เข้าค่ะเพราะว่าหนูตกรอบ ตกรอบนั้นเลย
เอามันตกตกรอบไหน
มันศิลปินมันมีหลายพอเดี๋ยวบ่ ตัวเลือกมันมีหลาย มันแล้ว
โอ้ยแต่ขี้ได้คนนี้ยังไปซิ่งเนาะยังยังยัง
ตอนนั้นหนูสมัครไปประมาณหนูอยู่ประมาณป
ยังได้ซิ่งเนาะ
เอาในมันก็ดวงแม่เข้าใจ
สอง
อ๋ออ๋อ
ว่าพอจังหวะดวงโอกาสวาสนานี่
ถ้าเสียงเสียง
เสร็จไปออกรายการนั่นสมัยนั่นว่าได้มาสาวน้อยดอก จังหวะ
เสียงซ้ำนี่ตกรอบแม่ เสียงปานนี่ตกรอบแม่
มีแต่ไปประกวดมีแต่ไปประกวดหัตถกรรม
พ่อกับแม่บ่นี่
ค่ะ
พอพอครับแม่
เอาแม่แม่คือผู้ใหญ่อยู่ น้อยได้พ่อบ่
จ้าผู้ใดได้พอ น้องเคยไปร้องแต่ตาม
เอาผ้าห่มไปนั่นลุงนี่
ประกวดหัตถกรรม ไอ้ศิลปะหัตถกรรม
รถนี่รถตู้ผ้าห่มหัวแม่บ้านเอา
อ๋ออ๋อ
ได้
ผ้าห่ม
ระดับประเทศมาเหรียญหนึ่งละ
ไปโดนไปหันไป ไป
ตอนนั้นอยู่ปอยู่ประถมอยู่ปสองเนาะ
เอออาจอาจสิบ่ทันเก่งคือเดี๋ยวนี้
ในที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่ง
พับลูกนก
ฮะ
พับลูกนก พับกระดาษ
บ่เข้าใจเด้
ก็คือกับไงแม่ มันตามมาพี่เจียวกับลองเพียงบ่บ่
โอ้ครับ
หัตถเอียงก่อนวัดหัตถกรรม
ศิลปะหัตถกรรม
พับ พับลูกนกบ่แม่ พับลูกนกบ่
เฮ็ดโรคการเผาน่ะ
สรุปว่าเกี่ยวกับร้องเพลงบ่แม่
แม่นค่ะ
โอ้โอ้ได้ที่หนึ่งเกี่ยวกับร้องเพลง
ค่ะ
โอ้บ่แม่นพับลูกนกบ่พับลูกนก
อ๋อลงเครื่องเนี่ย
อืมอืม
ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้ อาย